เครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตร Electronic Brake Booster นะครับที่ได้มา ชุดก็เรียกว่าชุดโหลด PiggyBack นะครับผมนั่นคืองานจาก Profender นั่นเองนะฮะ ติดโช้คอัพเข้าไปด้วยนะ จริงๆแล้วเรื่องนี้สบายมากจริงๆแล้วมันเป็นเพื่อลดการแยงตานะฮะของชาวบ้านที่เขาขับรถเข้ามาเนี่ยอย่างเงี้ยขับเข้ามาพอดีเลยนะครับผมก็จะไม่แยงตาพี่เขาด้วย <laughs> และที่สำคัญ มีขี้นกตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะฮะเดี๋ยวผมจะล้างแล้วเอาไปส่งให้คือก่อนส่งลูกค้าเราต้องล้างขัดอย่างดีนะฮะเดี๋ยวเราต้องเคลือบด้วย สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ดูฟอร์ดนะครับวันนี้อยู่กับผมนะ เราอยู่กันที่ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะครับแล้วก็วันนี้ เป็นการรีวิว Everest นะครับเป็นรุ่นสปอร์ตนะฮะคันนี้ เป็น สปอร์ตขับ2นะครับในราคาปกติเขาอยู่ที่ 1,484,000 นะฮะแต่ว่าคันนี้ทำการบวกแพ็กเกจเพิ่มเข้าไปนะอีก 58,000 นะครับก็จะกลายเป็น 1,542,000 บาทนะครับผมต้องบอกเลยว่ากับสิ่งที่ได้มาเนี่ยจัดเต็มในทุกๆระบบเลยนะผมว่าคุ้มมากๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูสเปคเบื้องต้นกันก่อนเลยแล้วกันนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับผม
แต่ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ ผมอยากจะฝากทุกๆท่านนะฮะช่วยกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆของผมด้วยนะฮะ เราจะได้เจอกันอีกในคลิปต่อๆไปนะครับ และทุกท่านก็จะได้ชมรีวิว รถยนต์ฟอร์ดดีๆ แบบนี้อีกนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยครับ
คันนี้นะครับก็จะเป็นรถยนต์นะเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะสปอร์ตขับ 2 เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับแล้วก็มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายใต้ฝากระโปรงกันนิดนึงก่อนละกันนะฮะ จะได้รู้อันนี้เราเปิดด้านนี้นะ ด้านซ้ายนะครับเปิดตรงนี้นะฮะ เพราะว่าสเปคเขามาจากอเมริกานะครับ ก็จะเปิดด้านนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่าข้างในเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่คันนี้ก็ ติดโช้คอัพเข้าไปด้วยนะจริงๆแล้วเรื่องนี้สบายมากจริงๆแล้วมันเป็นเหล็กฝาเหล็กค้ำฝานะครับแต่ว่าซื้อกับดูฟอร์ดเดี๋ยวผมจัดการติดโช้คให้นะสบายมากนะครับ แล้วก็เรามาดูที่เครื่องยนต์แล้วกันนะเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตรนะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่170แรงม้านะครับแล้วก็เค้นแรงบิดได้สูงสุดที่405นิวตันเมตรนะฮะต้องบอกเลยว่ากับพละกำลังที่ได้มาเนี่ยเหลือๆเลยนะครับคุณจะขับไปเข้าป่าแคมปิ้งหรือใช้ในชีวิตประจำวันก็ใช้งานได้ดีนะครับ ไดชาร์จที่ให้มาตัวนี้ก็เป็นไดชาร์จขนาดใหญ่เลยนะนี่ลูกเบ้อเร่อเลยนะครับผมกำลังไฟนี่จ่ายได้หลายพันวัตต์เลยนะไม่ต้องห่วงนะครับในเรื่องของกำลังไฟเนาะเพราะว่าไฟฟ้าเราเนี่ยแทบจะทั้งคันเลยนะฮะ มากันที่เบรกแล้วกันตัวนี้ เบรกที่ได้มาตัวนี้มันไม่มีเป็นหม้อลมเบรกนะ อันนี้คือมันเป็นไฟฟ้าเป็น electronic brake booster นะครับที่ได้มานะตัวนี้ก็จะใช้ร่วมงานกับ Adaptive Cruise Control นะขับเองเบรกเองรักษาระยะห่างเองนะการที่เขาสั่งการเนี่ยมันต้องเป็นไฟฟ้ามันก็จะ เฉียบไวแล้วก็ แม่นยำด้วยนะครับผม ด้านหน้าตรงนี้นะต้องบอกเลยว่ามันเป็นพื้นที่โล่งๆเลยนะฮะไม่มีสายพานอะไรมาโยงหน้าเครื่องที่โยงเข้ากับพัดลมไม่มีแล้วนะฮะตัวนี้มันเป็นพัดลมไฟฟ้านะครับผมควบคุมด้วยรีเลย์นะฮะแล้วก็ตัวแบตที่ได้มาเนี่ยต้องบอกว่า สุดเลยนะครับเป็นแบตเตอรี่ AGM นั่นเองนะฮะข้อดีของเขาก็คือจ่ายไฟได้ลึกนะคำว่าลึกนี่หมายความว่ายังไงก็หมายความว่าเหมือนทุกท่านย้อนไปในสมัยที่เราใช้มือถือกันยุคก่อนๆเลยนะฮะมือถือที่ไม่ดังอ่ะเวลาที่แบตเตอรี่เนี่ย มันอยู่ประมาณ 10% และ 5% อยู่ๆมันดับไปเลยนะฮะแต่ตัวนี้ เปรียบเทียบง่ายๆก็คือแบตเตอรี่เหมือน iPhone นะฮะ1คือ1 2คือ2นะครับผมแล้วคือจ่ายได้แทบจะหมดลูกเลยนะฮะในขณะที่แบตอื่นๆเนี่ยจ่ายไป 40% เขาก็เริ่มไม่เสถียรแล้วนะฮะอันนี้ก็คือ AGM แล้วก็ภายในเนี่ยต้องบอกว่าเขามีโครงกิจนะเวลาคุณไปจอดไปแคมปิ้งจะไป จอดเอียงจอดตะแคงไงก็แล้วแต่น้ำกรดน้ำกลั่นอะไรข้างในเนี่ยมันไม่หกออกมานะเพราะว่ามันมีโครงกิจอยู่ข้างในนะครับที่ช่วยควบคุมไม่ให้ของเหลวเนี่ยมันไหลออกมาโดน part อื่นๆทำให้มันเกิดปัญหานะครับผมก็เป็นข้อดีของเขานะครับโอเค แล้วก็ลูกค้าหลายท่านบอกว่ามันแอร์เย็นเร็วมากนะครับเพราะว่าเราแบ่ง partition กันเลยนะนี่โซนร้อนโซนเย็นนะครับก็จะแบ่งกันแล้วก็เขาก็จะแอร์เย็นไวด้วยนะครับผมนั่นคือภายใต้ฝากระโปรงนะฮะ ที่แนะนำไปนะครับเดี๋ยวปิดก่อน โอเคครับเรามาต่อกันที่โฉมหน้าสักนิดนึงนะฮะว่าคันนี้ ไฟหน้านะครับไฟหน้าตัวนี้ไม่ได้เป็น Matrix LED นะฮะ ไฟหน้าตัวนี้จะเป็นก็เรียกว่าเป็น Multi Reflector คือเขาเป็น LED นะครับแต่ว่าไม่ได้เป็น Matrix LED นั่นเองคือเขาจะมีดวงไฟอยู่ทางด้านขอบๆเนี่ยของแต่ละข้างนะครับ ทำไมต้องอยู่ข้าง สว่างปุ๊บเขาจะฉายเข้าไปหาตัว reflector เนี่ยแล้วก็ยิงออกไปด้านหน้านะครับผม เพื่อลดการแยงตานะฮะของชาวบ้านที่เขาขับรถเข้ามาเนี่ยอย่างเงี้ยขับเข้ามาพอดีเลยนะครับผมก็จะไม่แยงตาพี่เขาด้วย <laughs> มาพอดีนะฮะโอเคนะฮะอันนี้ทีมงานเราเข้ามาส่งของพอดี มันก็จะลดการแยงตานะครับเดี๋ยวผมต้องหลบก่อนนะฮะเดี๋ยวจะรีวิวไม่จบนะฮะพี่กำลังออกพอดีโอเค นะฮะนั่นคือในส่วนของไฟหน้า แล้วก็ C-Cam นะฮะตรงนี้เป็น Daytime Runner หรือจะเป็น Daylight แล้วแต่ทุกคนจะเรียกนะครับ ก็จะเป็นทรง C-Cam ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Next Gen Ranger นั่นแหละนะครับผม ตัวตัดหมอกนะครับ ตัดหมอกตัวนี้เป็น LED นะฮะที่ได้มาเนี่ยเป็น LED เลยนะครับนี่นะฮะแล้วก็คันนี้ได้ทำการเปลี่ยนฝากระจังหน้านะครับเป็น FORD ใหญ่ๆ หน้าเขาเรียกว่าหน้า Raptor นะฮะผมว่าแบบนี้มันสปอร์ตเข้ากับชื่อรุ่นเลยเพราะว่า ถ้าอันเก่าเขาจะดูคลาสสิกแต่ว่านี้เขาจะดูสปอร์ตขึ้นนะฮะก็จัดเต็มไป ไหนๆก็จะหล่อแล้วเราก็หล่อเต็มที่ไปเลยนะครับ โอเคครับแล้วก็เรามาดูชุดแต่งกันหน่อยแล้วกันนะฮะอย่างที่ผมบอกไปนะฮะ เวลาซื้อ Everest เนี่ยผมจะบอกลูกค้าเลยต้องแต่ง Victor นะฮะเพราะว่ามันเป็นชุดแต่งที่เรียกว่าหล่อที่สุดและทรงสุลต่านเลยนะครับมันก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะนี่คือชุดแต่ง Victor ทั้งหมดเลยนะที่ทุกท่านเห็นนะครับแล้วก็ Everest Sport เนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้ถึงหน้า 4 หลัง 4 นะฮะตัวนี้คือเซ็นเซอร์เราใช้งานได้ปกตินะเราใส่ตรงนี้เข้าไปก็ยังเรา calibrate เรียบร้อยแล้วนะครับ นะไม่ต้องกลัวว่ามันจะ เพี้ยนนะครับนี่จัดเต็มไปนะฮะ ต่อมา มาดูที่ช่วงล่างหน่อยคันนี้ เทพมากๆนะฮะคันนี้คือโหลด 2 นิ้วนะฮะ นี่คือโหลด 2 นิ้วนะฮะแล้วก็จัดเต็มไปกับชุดก็เรียกว่าชุดโหลด PiggyBack นะครับผมนั่นคืองานจาก Profender นั่นเองนะฮะ Profender นี่ผู้ชื่อนี้ก็คือเขาเทพเรื่องโช้คอัพอยู่แล้วนะครับเรามาดูกันนะฮะตัวโช้คอัพตรงนี้ มันคือโช้คอัพ ที่มาพร้อม sub tank แยกนะฮะแล้วก็สามารถปรับได้ถึง 8 ระดับนะฮะคุณอยากจะ ขับแบบนุ่มขับแบบหนึบนะฮะอยากจะขับแบบไหนก็เลือกปรับเอาได้ตามต้องการนะครับผมการยึดเกาะอะไรพวกนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะเขาทำมาโรงงานเขาเป็นร้อยเป็นพันล้านนะครับผมไม่ต้องกลัวนะโช้คอัพพวกนี้นี่คือเขามีการันตีอยู่แล้วนะครับนี่จัดเต็มไปกับ Profender เลยนะฮะ แล้วก็ จุดต่อไปที่อยากให้ทุกคนมองนั่นก็คือปีกนกปรับองศาจาก Profender เช่นกันนะฮะตัวปีกนกเนี่ยผมมักจะแนะนำลูกค้าทุกท่านเลยนะเวลาที่ ซื้อรถเนี่ยแล้วไม่ว่าจะยกหรือจะโหลดนะฮะ ผมจัดปีกนกปรับองศาให้ทุกท่านเลยนะเพราะว่าอะไร เวลาที่องศามุมล้อเราทำการยกหรือโหลดเนี่ยมันเปลี่ยนไปจากเดิมเนี่ยนะฮะ เราใส่ปีกนกปรับองศาเข้าไปเพื่อปรับให้เจ้าตัวหน้ายางตรงนี้เนี่ยมันลงเต็มๆนะฮะไม่งั้นล้อเนี่ยมันมีการ หันเข้าหันออกนะครับผมเราปรับให้หน้ายางเนี่ยลงพื้นได้แบบเต็มๆคราวนี้ประสิทธิภาพในการขับขี่นะฮะหรือว่าจะเป็นการเบรกเนี่ยมันก็เต็มที่นะฮะมันก็ทำงานได้อย่างเต็มที่แล้วก็ มันก็จะปลอดภัยต่อผู้ขับนะฮะนั่นคือสิ่งที่ผมจะแนะนำตลอดเลยนะครับผม โอเคตัวล้อตัวนี้นะครับ ล้อตัวนี้ ต้องบอกเลยว่าล้อเขาสุดสวยมากเลยแล้วก็เป็นล้อที่ดีมากๆนะตัวแม็กเนี้ยเป็นเวนอมนะครับของเลนโซนั่นเองนะฮะตัวนี้ต้องบอกเลยว่า มันหนักกว่าฟอร์ดนิดเดียวเองนะครับแค่ไม่กี่กรัมเท่านั้นเองนะครับผมเรียกว่าเป็นแม็กที่ สุดแล้วนะฮะแล้วก็สวยมากๆนะครับแล้วก็มาพร้อมกับยางโตโยนะฮะตัวนี้เป็นโตโยไทยนะครับผมเป็นยาง RT นะฮะซีรีส์ยางจะเป็น265นะฮะ265ด้านนี้นะฮะแล้วก็50 R20 นะฮะแม็กขอบ20ก็ต้อง R20 นะฮะ265คือหน้ายางนะฮะตัวนี้ ยางหน้ากว้างๆแบบนี้ขับยึดเกาะดีมากๆแล้วก็ดอกยางเนี่ยตะกุยหรือจะขับถนนแบบไหนก็ไปได้หมดนะนี่ใช้งานได้ทั่วไปเลยนะฮะคุณจะไปลุยป่าบ้างนะครับกับเพื่อนๆหรือจะใช้งานในชีวิตประจำวันก็สามารถขับได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับผมและนั่นก็คือ ในส่วนของช่วงล่างของเขานะฮะ เดี๋ยวต่อไปนะครับเรามาดูอันนี้ได้เป็นดิสเบรก4ล้อเลยนะครับเป็นดิสเบรก4ล้อนะฮะนี่ มากันที่ด้านท้ายนะฮะด้านท้ายตรงนี้ ก็มาพร้อมกับ นี่เซ็นเซอร์ที่ผมบอกไป4จุดในตอนแรกนะครับนี่นะฮะแล้วก็ที่สำคัญเรามีกล้องมองรอบคัน360องศานะครับนี่มองได้รอบคันเลยนะฮะและที่สำคัญมีขี้นกตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะฮะเดี๋ยวผมจะล้างแล้วเอาไปส่งให้คือก่อนส่งลูกค้าเราต้องล้างขัดอย่างดีนะฮะเดี๋ยวเราต้องเคลือบด้วยนะครับเคลือบแก้วอะไรเรียบร้อยไม่ต้องห่วงนะอันนี้คือปล่อยมันนะครับผม โอเคมาที่ท่อกันหน่อยนะฮะ ท่อตัวนี้ นี่ตำนานแห่งท่อเลยนะท่อ HKS นั่นเองนะครับคราวนี้ก็จัดเต็มไปกับท่อของเขาด้วยนะท่อไอเสียนะฮะเท่ๆหล่อๆนะฮะ โอเคครับแล้วก็อยากให้ทุกท่านได้ดูภายในกันนิดนึงนะแต่เราจะไม่ขึ้นรถลูกค้านะเดี๋ยวเราส่องเข้าไปแล้วกันนะครับไปดูภายในกันหน่อยนะฮะ ครับและภายในของเจ้า Everest Sport นี่นะครับก็จะได้หน้าปัดดิจิตอลขนาด8นิ้วนะครับแล้วก็มาพร้อมระบบ Sync 4A นะฮะจอ10นิ้วนะจอกลางนะครับ ภายในตกแต่งพิเศษเป็นแบบสปอร์ตเลยนะฮะ กระจกมองหลังก็ปรับลดแสงอัตโนมัติด้วยนะครับนี่ตัวแอร์แยกอิสระซ้ายขวานะฮะเบาะไฟฟ้าปรับได้8ทิศทางเลยนะคู่หน้าตรงนี้นะครับนี่เราสามารถปรับได้ถึง8ทิศทางนะครับแล้วก็ตัว USB ก็มาถึง4ช่องนะฮะเชื่อมต่อ Ford Pass Apple CarPlay Android Auto นี่ก็คือเชื่อมต่อได้หมดเลยนะครับเป็นปุ่ม Push Start ด้วยนะครับผมนี่นะฮะ โอเคครับเบรกมือไฟฟ้ามาให้พร้อมเลยนะครับ จัดเต็มไปกับ Everest Sport ขับ2นั่นเองนะครับผม ปกติแล้วนะครับเจ้า Everest Sport เนี่ยจะอยู่ที่ 1,484,000 บาทนะฮะแต่ว่าคุณลูกค้าเนี่ยได้ทำการ ซื้อแพ็กเกจเพิ่มนะครับก็เพิ่มไป 58,000 ก็จะอยู่ที่ 1,542,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมก็ถือว่าคุ้มนะฮะซื้อแพ็กเกจเพิ่มเนี่ยเหมือนเราได้ตัวที่มันรุ่นใหญ่ขึ้นเลยโดยที่เราจ่ายน้อยลงนะฮะก็เป็นการเรียกว่าใช้เงินอย่างชาญฉลาดเอามาลงของแต่งแบบนี้นะฮะเยี่ยมมากๆนะครับแล้วก็วันนี้ก็คือสิ่งที่ผมได้รีวิวไปนะกับเจ้า Everest นะฮะเป็นตัวสปอร์ตขับ2นะฮะแล้วก็ยังไงฝากทุกท่านกดไลค์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะหากต้องการที่จะเข้ามาลองรถนะครับผมหรือจะ test รถรุ่นนี้นะฮะหรืออยากจะเข้ามาสั่งจองสั่งซื้อก็เข้ามาหาผมได้นะครับที่ Ford พระนครเกษตรนวมินทร์นะฮะหรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามที่ ดู Ford นะครับ 093 992 5446 นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ